<gasps> นักเตะทั้ง 11 ตัวผมอ้าปากค้างหมดเลยนะครับเนี่ย <gasps> ค้างทั้งในเกมค้างในชีวิตจริงอะครับคุณผู้ชมและค้างยันโค้ชอะดูดีๆนะครับเนี่ยเซาเกตผมแอบอ้าปากเล็กน้อยอะแค่นั้นแหละโอ้โหแต่ดูค่าพลังไปสิจริงๆเนี่ยจะเป็น108ใช่ไหมคุณผู้ชมแต่นี่มัน107เพราะว่าค่าโค้ชมันน้อยนะครับผมแล้วดูทั้ง11ตัวผมแม่งอ้าปากทั้งทีมหมดเลยนะครับเนี่ยโอ้โหมีเวลูนี่อันนี้ร่างใหม่นะครับเนี่ยสำหรับเวลูนี่และเป็นร่างแรกของเขาใน eFootball 2025 ด้วยนะฮะโอ้ยเปิดตัวกับช่องจีเนียสว่ะอ้าปากค้างหวอเลยนะครับเนี่ยแล้ววันนี้เรามากับแผน 4 1 2 3ว่ะคุณผู้ชมมากับหน้า 3 ที่มี SS อีก1ตัวนะครับเนี่ยโอ้โหดูกองหน้านำทัพมาโดยเปเล่นี่ครับผมตำนานบราซิลติดมานะฮะยืนคู่กับโมฮัมเหม็ดซาร่านะฮะได้ข่าวว่าน้องชายซาร่าเนี่ยเสียหรอคุณผู้ชมอันนี้ข่าวจริงหรือเปล่าฮะยังไงช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผมถ้าเสียจริงก็ไว้อะไรด้วยนะครับผม RIP ด้วยนะฮะยังไงก็เป็นกำลังใจจีเนียสเป็นกำลังใจให้กับโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับผมหน้าต่ำก็จะเป็นเวลูนี่นะฮะจริงๆเนี่ยเป็น101นะคุณผู้ชมแต่เพราะโค้ชไงเขาเลยเป็นแค่100นะครับเนี่ยส่วนกองกลางตะลุกวันนี้เป็นเนย์มาร์ว่ะคุณผู้ชมอ้าปากอย่างกว้าง อ้าปากไม่กว้างจัดโอ้โหมาในตำแหน่งกองกลางตะลุกว่ะปกติเนี่ยผมชอบใช้เนย์มาร์เล่นปีกนะครับผมเพราะว่าเขามี skill กระชากไง acceleration burst แต่วันนี้กลางลุกยืนคู่กับเมสซี่ที่อ้าปากเหมือนกันด้วยโอ้โหดูดิครับเฮ้ยนี่มัน3ประสาน MSN เนี่ยคุณผู้ชมมีหลุยส์ซัวเรสด้วย โอ้โหแต่ซัวเรสของเราเนี่ยเป็นตัวสำรองในเกมนี้นะครับเนี่ยสามประสาน MM ไม่รู้ว่าจะได้ลงพร้อมหน้าพร้อมตากันหรือเปล่าอย่างไรก็รอดูใน rank ก็แล้วกันนะครับเนี่ยกองกลางตัวรับก็จะเป็นโรดี้นะคุณผู้ชมไม่ใช่วีล่าหรอวันนี้มอบตำแหน่งให้โรดี้ก็แล้วกันนะครับผมแล้วดูกองหลังเราอ้าปากอย่างสุดอะ <laughs> ดูผู้โยโอ้โหร่างนี้สมัยตั้งแต่ PES 2021 แล้วนะครับเนี่ยใครเคยดูจีเนียแต่ PES 2021 คอมเมนต์มาคุณผู้ชมครั้งหนึ่งนะครับปูโยร่างนี้เคยเป็นชุดหลักของผมอ่ะและยืนคู่กับตำนานร่างใหม่อย่างคันนาวาโลนะครับเนี่ยโอ้โหร่าง 2021 ยืนคู่กับ 2025 ว่ะแล้วได้เล่นคู่กันด้วยอ่ะแค่นั้นแหละแล้วแบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ยลาแม่งอ้าปากอย่างกว้างไม่ยอมแพ้ปูโยหรอกอ่ะแค่นั้นแหละ โอ้โหแต่แบ็กซ้ายของเราเป็นคาร์ลอสนะคุณผู้ชมอันนี้ผมหาไม่ได้แล้วจริงๆนะฮะแต่ก็ถือว่ามันอ้าปากอยู่นะแต่อ้าปากแค่นิดเดียวเองนะครับเนี่ยแต่มันหาไม่ได้แล้วอ่ะดีนะที่คาร์ลอสยังอ้าปากให้เราใช้ในการไต่ rank นะฮะดูทั้งโค้ชตัวจริงและตัวสำรองเนี่ยอ้าปากหมดเลยนะครับเนี่ยคุณผู้ชมแต่ช่วยคอมเมนต์บอกจีเนียสได้ไหมครับว่าใครทั้งตัวจริงและตัวสำรองเนี่ยอ้าปากกว้างที่สุดในทีมผมนะคุณผู้ชมอยากรู้เหมือนกันนะครับว่าใครเนี่ยแต่ส่วนตัวผมน่าจะให้พูโยนะครับเนี่ยแต่ยังไงก็คอมเมนต์มาผมอ่านทุกคอมเมนต์และจะกดหัวใจให้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมมันถึงเวลาที่เราจะเอาไปไต่ rank แล้วเว้ยคุณผู้ชมรอดูนะครับว่านักเตะอ้าปากค้างของเราเอาไปลง rank เนี่ยจะสู้ฝ่ายตรงข้ามได้มันขนาดไหนนะแล้วเราไปดูกันได้เกม มาว่ะจับคู่ติดสักทีนะครับเนี่ยนักเตะฟูอ้าปากค้างของผมเนี่ยขอเจอแบบตึงๆได้ป่ะพอดีว่าอยากโดนยิงแบบยัดปากอะครับผม <laughs> เหมือนผู้รักษาประตูเนี่ยกองหน้าฝ่ายตรงข้ามช่วยยิงยัดปากผู้รักษาประตูผมได้ป่ะ หุย แล้วหน้าสามเจอหน้าสามว่ะคุณผู้ชมเกมนี้ไร้ปีกทั้งคู่เลยนะครับเนี่ยอยู่ที่การทำชิ่งอยู่ที่ประสบการณ์อยู่ที่การเล่นหลังพวงมาลัยแล้วล่ะครับว่าเกมนี้ใครจะเอาชนะไปได้แล้วมันจะเดือดจะมันสักแค่ไหนฟูนักเตะอ้าปากค้างของผมเนี่ยใครจะเป็น MVP ขี่ม้าขาวมาแบกทีมรักของผมไว้ได้นะแล้วเราไปดูกันได้เกม เอาเนี่ยเว้ยฟูนักเตะอ้าปากค้างของเราหวังว่านายจะทำเต็มที่นะพวกดูนี่หมูบินนายต้องแบกแล้วล่ะเกมนี้อยากรู้เหมือนกันว่าใครจะเป็นพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยทีมเรานะฮะหรือว่านักเตะอ้าปากค้างของเราจะพ่ายแพ้ไป <laughs> เก่งแต่อ้าปากหรือเปล่า อุ้ยเอาชิบหายดีแบบนี้ เข้าทางฝ่ายตรงข้ามเฉย อย่าบอกว่าอุ้ยสวยโอ้โหประตูผมประตูยังเหนียวอยู่โอ้โห ประตูผมเหนียวจัดโอ้โหก็มาดิครับไม่ได้มีแค่ปากอะครับสำหรับในประตูเราอะ ก็มาดิครับตึงแค่ไหนอะจีเนียสอยากรู้ จีเนียสอยากรู้ตึงแค่ไหนอุ้ยเปเล่หลุด นิ่ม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 ไป 1-0 แล้วนะครับผมสำหรับฟูอ้าปากค้างกูมาดิครับ โหโอกาสการยิงครั้งแรกบุกครั้งแรกนะครับเนี่ยเป็นไง มันสื่อให้รู้ว่าคมจัดนะแค่นั้นแหละ เอาว่ะตอนนี้เปเล่เราเปิด1ลูกแล้วว่ะคุณผู้ชมต้องมารอดูนะครับว่าใครจะเป็นคนตามมานะฮะเฮ้ยสวยนายต้องกินไข่ต้มเท่านั้นพวกเกมเนี่ย เอาเราได้สวนแล้วอุ้ยนิดเดียวครับปาดตะกี้หลุดนะ ทำอะไรอุ้ยระดับ โอ้โห ปีเตอร์ชไมเคิลผมไม่อย่างเหนียว เข้ากลางสวยนี่มาดับ ไปได้เฟกช็อตซัดโอ้โห เกือบเปเล่ของเราเนี่ยดูหวังได้จะมีหวังสุดละ <laughs> ในการแบกทีมครั้งนี้นะคุณผู้ชมตกสู้
Defensa está mal parada.
อุ้ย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 ลูนี่โอ้โหมึงปาดอย่างช้าเลยลูนี่
Le faltó fuerza al pase y lo cortaron.
<laughs> ช้าจัดกว่าจะปาด เนมาเติม
Roberto Carlos.
เนมาเติม
La juega profunda. Neymar, buen envío para él.
ขอลองเปิด โมงหน่อยนักเตะตัวเล็กของเราใครจะมงได้ บ้าง
Bien se desmarcó por afuera.
ใครจะ
Pase,
คอกโอ้โห
cabezazo.
เปเล่อุตส่าห์หาช่อง เมื่อกี้ไม่มีใครประกบนะฮะมันเลยโขกได้นะ
Se la saca de encima reventando.
เอาแล้วโดนสวน แล้วโดนสวน
Y el desmarque, atención.
ทำอะไรสวนไม่สำเร็จหรอกเจอ
Otro avance que no prospera.
skill ปากทีมผมอ้าปากก็กลัวแล้วล่ะแค่นั้นแหละ
Roberto Carlos. Estamos en tiempo adicionado. En cualquier momento se termina esta historia.
โห
Intenta un pase al vacío.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหคุณผู้ชมอย่าบอกว่ายังไงน้องยังตีเสมอยากแล้วก็โอ้โหประตูผมอีกแล้วประตูผมแม่งสุดจัดจบครึ่งแรกไปโคตรมันฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโคตรเก่งเลยนะคุณผู้ชมดูอากาศการยิงเขา6ลูกเลยนะครับเนี่ยส่วนผมแค่3อ่ะแต่นับ1ไปแล้วนะมันสื่อให้รู้ว่าเราคมกว่าแต่ฝ่ายตรงข้ามแม่งสุดจัดต้องรอดูครึ่งหลังนะครับว่า
Van Basten.
นักเตะอ้า
Si el plan del técnico era jugar de contra, entonces
ปากค้างของเราเนี่ยจะเอาชนะไปจะ ไหวหรือเปล่าในเกม
funcionó para mil maravillas, ¿eh?
นี้นะเกมมันวัดกันที่90 นาทีนะครับนี่แค่ครึ่ง
La diferencia solamente es de un gol.
แรกเรานำอยู่ใช่ว่าเราจะ ชนะนะคุณผู้
Esperemos que el segundo tiempo traiga más emociones.
ชม อยากเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าฝ่ายตรงข้ามน่าจะมากับชุดหลัก เขาน่าจะคุ้นชินกับนักเตะไงคุณผู้ชมเล่น
Se habían ido durante el descanso. Acomódense,
ได้ดีกว่าเราเยอะเลย
porque esto ya se reanudó.
แล้วก็พยายามเอาว่ะ
El 1-0 es una ventaja engañosa.
ต่อให้เราจะไม่ค่อยคุ้นชินนักเตะเท่าไหร่นะฮะ
Para mí, tiene que salir a jugar este segundo tiempo como si estuvieran 0-0.
แบบจัด ตัวได้เนี่ยก็ใส่เลยนะครับผม วิปาดดอกนี้อุ้ยนิดเดียว อยากเห็นเวลูนี่
Mohamed Salah nunca la da por perdida.
ยิงว่ะคุณผู้ชมผมยังไม่เคยเอาเวลูนี่ยิงเลยครับอันนี้แบบการ์ดใหม่แล้วลงครั้ง
Traba, lucha, pero aquí no le puede pegar la pelota.
แรกเล่นครั้ง
Le faltó un toque final.
แรกอ่ะ skill ไม่ได้ใส่ให้ด้วย ฝั่งตรง ข้ามจะเปิดโมง
El centro que va,
ยากยังยากอยู่ไอ้น้องมีลูกสูตรไหม
si va el cabezazo.
เนี่ยนายเล่นลูกสูตรใช่ไหมเรารู้
Pelotazos que pueden hacer mucho daño.
นี่ เอาจริงด้วยแล้วมันเล่นลูกสูตรจริงด้วยจังหวะนี้ครับผมสวนจากลูกเตะมุม นี่แหละคุณผู้ชม
Messi se lanza en velocidad por la izquierda.
ตบให้เปเล่ เปเล่ปาด
Pele.
ตัวไกลโอ้โห
Por la ubicación de los atacantes, me parece que el equipo está parado para jugar totalmente de contra.
ปาด ไม่ดีว่ะ เพราะว่าผมต้องยิงอีกสักลูก
¿O me equivoco, Diego?
อ่ะคุณผู้ชมเพื่อความ มั่นใจนะ ครับ
No, no, no te equivocás.
ผมไม่อยาก เสมอด้วยนะ
Los delanteros no bajan para dar una mano.
ฟูนักเตะอ้าปากค้างของเราไม่ได้มีแค่
Se quedan bien arriba esperando aprovechar.
ปาก ปาดตัวไกลรู้ดิ นี่มา
Neymar recibe con peligro.
ดับเดมา ดูหูยนิดเดียวเกือบได้หลอดม่วง
Belletti le saca la pelota y corta la jugada.
น่าจะดับอีก ทีนึงว่ะคุณผู้ชมเสียดาย
Rodri estaba atento para cortar.
แล้วฝ่ายตรง ข้ามแม่งสวนไม่ได้แบบนี้
No tiene suerte con ese pase en profundidad.
โหแม่งมันแมตช์อัพมันก็ขายยาวเหมือนกันนะครับเนี่ ย
Se quedó corto con ese pase.
ขออีกเม็ดนึงขออีกเม็ดนึงได้ ป่ะพวก
Fue buena la concepción de la jugada, pero falló en la entrega.
อีกเม็ดนึงได้ไหม นี่มาพลิกนี่มาปัดนิดนึงตบ
Recibiendo está Neymar. Pasó muy bien.
แล้วโอ้ โห
Qué bien leyó el pase.
มีคนประกบก่อนเสียดาย
Corte providencial. No, muy flojo el pase.
แล้วก็ไม่ ได้สวนนักเตะอ้าปากค้างของเราอ่ะแค่นั้นแหละ
Neymar.
ไปได้เฟก
¿La aguantará?
ช็อต โอ้โหไม่ถึง
Estaba atento para interrumpir esa acción.
เพราะว่าผมต้องแก้เกมแล้วว่ะคุณผู้ชมน้ำ1 เม็ดเนี่ยไม่ใช่ว่าปลอดภัยนะครับเนี่ยไม่อยากเสมออ่ะ
Totti.
วิแบ็กเติมแบ็ก เติมคาร์ลอสไปคาร์ลอส
Linda pelota, qué bien corrió.
คาร์ลอสไปความหวังหมู่บ้าน ไม่อยากเปิดคุณผู้ชมมันเป็นนักเตะตัวเล็กนะฮะเข้ากลาง
Pura habilidad. Está atento y corta.
โอ้โห
Intuyó el envío y se la jugó.
มันฝ่ายตรง ข้ามมันก็รู้หรอเราเอาคาร์ลอสเปิดดีกว่า
El pase no prospera.
เพื่ออะไร
Precisos hoy.
แต่ออกเฉยเดี๋ยวขอแก้เกมก่อนนะคุณผู้ชมรู้สึกว่าแต่ละคนเนี่ยหอบแดกแล้วนะครับเนี่ยมาบิดเคอร์เลอร์มาแล้วหนึ่งโคพาเมอร์มา กองหลังอีกตัวบาวเออร์แล้วกันอ้าปากสู้ๆนะพวก <laughs> เราจะเปลี่ยนประมาณนี้ก็แล้วกันนะคุณผู้ชมต้องรอดูให้จบนะครับว่านักเตะอ้าปากค้างของเราเนี่ยจะเอาชนะไปได้หรือเปล่าในเกมนี้นะเอาเลยดิวะพวกสู้ๆนะครับผมคนดูเป็นกำลังใจให้นายอยู่นะ
Rooney.
แล้วข้าแม่งจัดเต็ม กับผมเลยว่ะ
Queda poco para el final
ถ้าเอาชุดหลักจี
y sigue ganando por 1-0.
เนียนมานะบอกตรงโดนถล่มแน่ ผมสู้สวยผมเริ่มจะเบื่อชุดหลักกับตัวเองไงคุณผู้ชมมันชนะง่ายนะก็เลยหาแบบคอนเทนต์เล่นเอานะ
Beckenbauer intercepta justo a tiempo. Rodri.
โอ้โหโซเลสแม่งช้าว่ะ
Últimos 5 minutos de partido.
สวย
Cannavaro se anticipa e intercepta.
เขาพยายามจะสวนนักเตะอ้าปากของเราแต่ก็ยังสวนไม่ได้นะ
La estrategia es clara, no perder la pelota y dejar que pasen los minutos.
นักเตะเราไม่ได้มีดีแค่ปากนะครับผม อ้าวแล้วบุกครั้งนี้นับ2ได้ไหม ไปแล้วจังหวะนี้ ดับฟันเรียบร้อยครับผมเดียวฟิเอโร่ลงมาแบบ super sub จัดบอกตรงเดียวฟิเอโร่มีบิดเคอร์เลอร์ด้วยนะครับเนี่ยตัวสำรองของเรามั่งมาพลิกเกมได้เฉยเลยเรียบร้อย
El pitazo del árbitro final.
จบเกมเลยว่ะคุณผู้ชมเห็นป่ะฝ่ายตรงข้าม
Impresionante.
กินไข่ต้มครับผมแค่นั้นแหละดูโอกาสการยิงคุณผู้ชม
Sensacional. Grita, revientan.
ฝ่ายตรงข้ามยิง
En una verdadera fiesta del fútbol.
7 อ่ะแต่ประตูอ้าปากของเราไม่ได้มีดีแค่ปาก
Pelé, el jugador del encuentro, la figura,
ปัด ได้ทั้งนั้นน่ะแค่นั้นแหละกินไข่ต้มไม่มีโอกาสซัดจีเนียเนี่ยเล่นแต่ลูกเดียวเลยนะครับ
recibiendo su merecido reconocimiento.
เนี่ยโอ้อยากโดนแบบ
¿Cómo viste el partido hoy, Latorre?
ดับบรรทัดแล้วซัดเข้าไปในปาก
Creo que esto fue un recordatorio de lo efectivo que puede ser el centro si uno tiene los jugadores adecuados.
อะครับ อะไรไม่ได้พูดเองขับ
Ante cada avance fuerte por el medio, los defensores no sabían qué hacer.
เองไม่เข้าเส้น เฉย มาคุณผู้ ชมเรามาดูว่าใครจะเป็น MVP นะฮะโอ้โหเปเล่แล้วประตูของผมเป็นไงชไมเคิล
Llegó el tiempo de despedirnos. Vivimos una gran jornada de fútbol.
สุดจัดเห็นอ้าปาก
Mi querido Diego Latorre y quien les habla,
เยอะๆแบบนี้ เนี่ยฝ่ายตรงข้ามยิงไม่ได้เลยนะครับเนี่ยก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับฟูนักเตะอ้าปากค้างของเราอ่ะโอ้โหถึงกับแบบ
Rodolfo De Paoli, desean muy
อึ้งเลยนะครับเนี่ยไม่ได้ยิงแม้แต่ลูกเดียวสำหรับฝ่ายตรงข้ามกินไข่ต้มไปอ่ะแค่นั้นแหละบอกตรงว่าไม่ได้มีดีแค่ปากบอกแล้วเป็นไงอย่ามาห้าวกับนักเตะอ้าปากค้างของเรา สนุกกันไหมครับผมคุณผู้ชมส่วนผมเนี่ยแม่งไม่คุ้นชินกับนักเตะสักเท่าไหร่นะครับถ้าเล่นไม่ดีแบบไม่ดีได้อย่างเต็มที่เนี่ยขออภัยด้วยนะครับผมพอดีว่าผมไม่ได้ฝึกซ้อมแบบจัดทีมมาก็ซัดเลยอ่ะอยากหาอะไรแบบใหม่ๆบ้างคุณผู้ชมนักเตะของผมชุดหลักเนี่ยมันน่าเบื่อแล้วอ่ะครับผมหาคอนเทนต์อะไรทำสนุกสนุกนะคุณผู้ชมก็ได้ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า
Bitch, I wanna party like Chris Farley.